สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่พีนะคะ จะมาเล่าเรื่องพุทธสาวกนั่นเองค่ะ พุทธสาวกหมายถึงคนที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอุรุเวลกัสสปะค่ะ ก็คือพี่น้องในชลินสามพี่น้องนั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อุรุเวลกัสสปะ คือพี่คนโตของชลินสามพี่น้อง น้องคนกลางคือนาทีกัสสปะ และน้องคนเล็กคือขยากัสสปะค่ะ และที่ได้ชื่อนี้มานะคะ ก็เพราะว่า อุรุเวลกัสสปะได้บวชที่คุ้งน้ำตอนเหนือ ตำบลอุรุเวลาเลยได้ชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะค่ะ น้องคนกลางนาทีกัสสปะ บวชที่ตำบลนาคี เอ้ยนาทีขอโทษ คุ้งน้ำถัดไป และน้องคนเล็กขยากัสสปะ บวชที่ตำบลขยาเลยได้ชื่อว่าขยากัสสปะค่ะ พระพุทธเจ้านะคะ ก็ได้ทำการไปหาอุรุเวลกัสสปะ เพื่อที่จะขอพักด้วยก่อนที่จะโปรด ทั้งชลินสามพี่น้องค่ะ แต่อุรุเวลกัสสปะไม่ยอมให้ค่ะ เพราะว่าเห็นว่าเป็นนักบวชต่างลัทธิกันค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยได้พูดว่า ธรรมดา ควายย่อมอยู่กับควาย นักบวชก็ต้องอยู่กับนักบวชค่ะ อุรุเวลกัสสปะก็เลยให้พระพุทธเจ้าไปพักในโรงงานบูชาไฟที่มีพญานาคพิษอาศัยอยู่ค่ะ แต่พระพุทธเจ้านั้นไม่ได้รับอันตรายอะไรเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้าให้พญานาคเนี่ยขดลงไปอยู่ในบาตรนั่นเองค่ะ แต่ว่าอุรุเวลกัสสปะตอนแรกก็ยังไม่เชื่อค่ะ จนพระพุทธเจ้านั้นทำหลายๆอย่าง จนอุรุเวลกัสสปะเชื่อค่ะ ว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็เลยได้บวชเป็นพระภิกษุพร้อมกับบริวารอีกห้าร้อยคนค่ะ จนน้องชายคนที่สองนะคะ ก็ได้เห็นเศษผมและเครื่องแต่งกายของพี่ลอยตามแม่น้ำมา ก็เลยคิดว่าพี่ชายนั้นเป็นอะไรก็เลยเดินไปหาค่ะ โดยเห็นว่าพี่ชายนะคะได้บวชค่ะ ก็เลยนำบริวารและตัวเองมาบวชค่ะ และน้องคนเล็กได้เห็นเศษผมและเครื่องแต่งกายของพี่ทั้งสองลอยตามน้ำมา ก็เลยได้ไปหาพี่ทั้งสองและเห็นว่าพี่เขาบวชเป็นพระภิกษุแล้วก็เลยบวชตามค่ะ พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเรื่อง อาทิตตปริยายสูตรค่ะ คือหมายถึงทุกสิ่งร้อนดุจเปลวไฟ เพราะว่าที่ชลินสามพี่น้องเคยเป็นลัทธิบูชาไฟมาก่อนค่ะ และก็เผยแผ่ธรรมนี้บนภูเขาขยาศีสะหรือเขาพนมโยนีนั่นเองค่ะ โดยทั้งหมดสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด หนึ่งพันสาม รูปค่ะ ก็คือทั้งบริวารทั้งสามคนและเจ้าตัวชลินสามพี่น้องเองค่ะ โดยอุรุเวลกัสสปะนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตั้งว่าเป็นผู้มีบริวารมากค่ะ เพราะว่ อุรุเวลกัสสปะนั้น มีพรหมวิหารธรรมหรือพรหมวิหารสี่นั่นเองค่ะ ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาค่ะ